ที่รัฐที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100%จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ
ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ช่อง Artornative นะครับและแน่นอนครับกลับมาในส่วนของตัว main ของช่องนี้เลยนะครับตัวอวยนะครับผมก็คือ Akainu นั่นเองนะครับผมเป็นเรื่องของบูตตันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าใครติดตามผมจะรู้เลยนะฮะว่าผมเป็น main ตัวละครนี้มานานแล้วนะครับผมแล้วก็ก่อนไปดูหน้าดีๆนะครับผมถ้าเกิดคุณอยากได้เพชรไปเปิดช่วง Akainu เข้ามาการันตีแค่ 1,500 เองนะครับผมสามารถเข้าไปใช้บริการกับซอฟปี้รัฐได้เลยนะครับผมไม่โกงไม่เกียรติ 100% ราคาขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับผมลองเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับ เอาละครับคลิปนี้เราก็จัดเรื่องของบูตตันทมินนะครับผมเป็นไอดีหลักของพี่เองนะครับผมไอดีหลักแน่นอนนะฮะเน่บูตตันเลยนะครับผมรีวิวทั้งทีต้องจัดหนักตัว main เก่าแท้ๆนะครับผมถามว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรมาบ้าง อันดับแรกที่ผมดูเลยนะครับผมคือเรื่องของ damage ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ในฐานะเพลิงกันนะครับผมจะได้ damage เพิ่มขึ้นถึง 30% เลยทีเดียวนะอันนี้ถือว่าแรงมากนะครับผมแรงจริงๆนะแล้วไม่รวมกับเรื่องของการเก็บ stack นะครับผมที่เราไปมอบไฟท่วมให้ศัตรูก็จะเก็บ stack ทีละ 20% นะครับผมสูงสุดถึง 70 เลยนะดังนั้นมันก็เหมือนกับ damage 100% คล้ายๆกันนะครับผมเพราะว่ามันมีเรื่องของ ATK เพิ่มขึ้นนะครับผม 75% แล้วก็ไอ้ damage อยู่ในร่างไฟท่วมอีก 30% คือ damage แรงมากนะครับยิ่งเจอพวกกัปตัน skill 1ทีร้องเลยนะครับผมนี่แหละคือความตึงของเขานะและสิ่งสำคัญก็คือเขา cooldown เร็วมากนะครับผม skill 2ถ้าเกิดเราดูดีๆนะครับผมทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องเหรียญกันนะเหรียญของผมเนี่ยบอกเลยว่า exclusive สุดๆนะครับผมนั่นคือเรื่องของ3โคบี้ฮะเหรียญนี้ทำอะไรได้นะครับผมให้เราดูนะครับก็คือโคบี้2เหรียญเนี้ยมันจะย่น cooldown skill 1นะครับผมถ้าเกิดทำศัตรูล้มลงเนี่ยถึง 8% นะครับใส่2เหรียญนะฮะแล้วก็เหรียญสุดท้ายถ้าเกิดเพื่อนตุยนะครับผมจะย่นอีก 6% นั่นเองนะหมายความว่าในบริบททุกอย่างนะครับผมถ้าเราเดินเข้าไปบวกนะครับผมถ้ามีเพื่อนตายเราย่นนะครับผมแล้วก็ถ้าเราทำศัตรูล้มเราก็ย่นอีกนะครับผมรวมถึง passive ของตัวละครนะครับผมที่ สามารถที่จะย่น cooldown skill 2 50% เร็วขึ้นนะครับผมยิ่งทำให้เหรียญนี้ทำให้ skill มาแบบ infinity เลยนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของ7เทพโจรสลัดไปด้วยนะครับผมนี่แหละจะ cooldown เร็วมากๆเลยนะครับผมพร้อมกับ passive แล้วก็เหรียญของผมนะฮะก็ใครนะครับผมอยากเติมบัตรถูกกว่าเกมจริงนะครับผม 20-40% นั้นต้องใช้บริการครับ วัยรุ่นดูไบได้เลยนะครับผมนะไม่โกงไม่เกี่ยว 100% เติมถูกเติมไวต้องวัยรุ่นดูไบเท่านั้นครับ เอาแล้วครับเกมแรกกันเลยนะครับผมตาแรกเราก็เจออาคา4ตัวนะฝั่งเราไม่มีอะไรผสมเลยนะผม อาคาอย่างเดียวเลยนะคือมันทำให้ผมนึกว่าผมเล่นอยู่ในช่วง 2.5 ปีนะครับผมยุคของอาคาแบบ4ตัว8ตัวอะไรประมาณนั้นเลยนะครับแต่บอกเลยว่าอาคาบูตันเนี่ยได้เปรียบมากๆนะจ๊ะเปิดก่อนได้ปูดเห็นมาแรงนะจ๊ะโอ้โห ได้หมดนะฮะได้หมด ใครไปทงบ้านเคลียร์หน่อยเพื่อน โอเค นี่แหละครับผมเห็นไหม skill ผมมาแล้วนะมาเร็วๆนะครับผมนี่โคตรเร็วเลย <laughs> เร็วจัดเห็นไหมเหรียญโคบี้ผมตึงนะบอกก่อน ดอทเมนนะผมโอ้โหอาคาธรรมดานี่สู้ผมไม่ได้แน่นอนนะนี่ไงมาเลยมาเลยล้มเหรอบักล้มผมไม่กลัวอยู่แล้วบักล้มผมไม่กลัวอยู่แล้วอ้าวใครคิวนะโอ้โหเนี่ยคุณดูนะครับผม skill ยังไม่หมดเลยนะฮะยังอยู่ในไฟท่วมเนี่ย skill ผมมาแล้วเพราะว่ามี passive ย่นเร็วมากนะครับผมแล้วก็มี7เทพด้วย เนี่ยคือความโกงเลยนะ กลับมาเล่นได้นี่ผม happy เลยนะไอ้ซันจิร่างนี้นะเราก็ไม่กลัวนะครับผมเพราะ damage เราแรงมากถ้าเราอยู่ในร่างไฟนะเดี๋ยวคุณดู damage เข้าแรงมากนะครับเขาเป็นสีเขียวด้วยยิ่งมันยิ่งมันเลย แตกหรือเปล่านะฮะโอเคเรายังคิวไม่ได้เลยมั้งเนี่ย <laughs> เอาเว้ยวัยรุ่นนะธงถ้าธงนำนะครับผมก็จะ cooldown ช้าหน่อยไหมทำศัตรูล้มนะโคบี้ได้เฉยอีมินากูเลนนะครับผมไม่โดนนะไม่เป็นไรโอเคยึดชมินไปใครมา โดนไปก่อนหู50,000 <laughs> โคตรแรงเราเก็บ stack มาเยอะมากนะฮะนี่ค่อยๆตอดนะครับเรียบร้อยอาคา โอเคแชงเราก็ไม่กลัวนะครับ เพราะเรา damage เราแรงมากโอ้โหดูฝั่งเราเนี่ยตึงมากนะอาคา4ตัว นี่ถ้าเพื่อนเราตายเราเด้งนะครับนี่เพื่อนเราตายแล้วเห็นไหมมันจะเด้ง skill นะครับผม พอดีผม buff มาแน่นๆนะครับพี่พอดี buff มาแน่นๆนะครับผมไม่กลัวหรอกพี่ นั่นแหละทะลุไปข้างหลังโคตรไกลโคตรไกลนี่มันรัวขึ้นนะฮะมันรัวขึ้น skill ยูซอนนี่มันรัวขึ้นเห็นไหมผมย่น cooldown อีกแล้วนะครับผมเห็นไหมครับเหรียญเนี้ยคือแบบ skill มารัวๆนะ infinity จัดโอเคนะครับผมคิวอย่างเดียวไม่ได้นะต้องกันธงด้วย skill มาแล้ววัยรุ่นอ่ะฮอนเนสตี้มาแตกอีก โอ้โหโอ้โหโอ้โหกราฟิกนะการ์ดจอนี่ต้องซื้อใหม่นะฮะแรงเกินเอ้ยแม่อมตะหมดซะแล้วนะแต่ไม่เป็นไรครับผมยังได้อยู่ โอ้โหถึกนะครับถึกนะครับอาคาผมถึกผมบอกเลยดอทมินเด้งเลือดเฉย ไม่กลัวนะฮะเวลาเจออาคาด้วยกันเองผมไม่กลัวเลยนะครับเรียบร้อยนะแตกเห็นไหมครับมันปล่อยพลังเร็วขึ้นนะนี่เร็วขึ้น โคตรแรงโคตรอันตรายโคตรอันตรายได้หมดเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งอาคาฝั่งนู้นจะจมดินเนี่ยเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งเรียบร้อยยังนะยัง2 1 0จบไปแมตช์แรกครับผมอาคาโคตรเยอะเลยนะคูซันหายไปไหนวะโอเคไปดู gameplay ต่อไป MVP แน่นอนครับผม เอาละครับมาเกมที่2กันแล้วนะครับผมอยู่ในด่านเดิมนะฮะเป็นบาลาเจงคืนนั่นเองนะครับผมตอนนี้เราเจอคุซันด้วยนะครับน่าจะตึงอยู่นะครับแต่บอกเลยว่าตัวนี้ถ้า skill ไฟท่วมได้นี่คุซันยับนะครับอันนี้คือแรงมากนะฮะโอเคนะครับซาโบนี่น่าจะง่ายเลยนะครับผม buff มาคือโกงมากนะ โอเคนะครับผมไม่โดนจ่าวัยรุ่นดึงดิให้ดึงให้ดึงอ่ะดึงเลยดึงเลยไม่ว่ากันโดนไปก่อนแน่ <laughs> ไม่ดึงโดนหลอก เอาดิเอาดิ นะครับผมเนี่ย skill cooldown แล้วเห็นว่าเร็วว่านะครับผมเมื่อกี้เราอัดซาโบด้วยนะฮะ skill cooldown เร็วมากนะครับคุณดูดิความเร็วนะครับผมความเร็วของการ cooldown ฮะผมเคลียร์ให้ปูไปเลยเรียบร้อยอาคาคิดว่าแน่วะ มันจะรู้ว่าใครตัวจริงนะ skill cooldown แล้วนะครับผมยังบอกนะเหรียญโคบี้ผมนี่โกงมากนะครับผม เหมาะกับ meta นี้มากเลยนะมาอีกรอบหนึ่ง ทำไรเอ้ยไม่โดนไม่โดนและแล้วตายนะครับผมโอ้ยเขารีพยายามรีใส่วิ่งมานะมาดิมาดิโอเคดอทมินนะผมเห็นไหมมันมีจังหวะนะครับไม่ยิงไม่ยากนะเล่นตัวนี้ เจออาคาด้วยกันเองผมไม่ค่อยแพ้นะครับผมอันนี้พูดจากใจเลยนะโดนไปก่อนนะเห็นไหมโคตรโกงอะบอกเลยแต่ธงตามว่ะโกงไม่ได้นะแต่ธงตามนะครับผมเดี๋ยวเราไปดึงธงก่อนนะ ของเขามีคุซัน3เลยว่ะจะติดบูทด้วย แต่เราไม่ใช่สายวิ่งไงประเด็นนะถ้าเราไปดึงก็คือไม่ค่อยดีแล้วนะ <laughs> ถ้าเราดึงนี่ไม่ค่อย work และโอ้โหมาพอดีอีกนะครับผมนี่เราจะไม่ติดฐานะนะครับผมเราจะไม่โดนล้างด้วยเห็นไหมโคตรถึกบอกเลยเมื่อกี้โดนคือถึกมากนะถึกมากนะครับผมเอาเรียบร้อยโดนใครวะเนี่ยแตกเลยนะน่าจะเป็นโอกราฟ เกิดใหม่เป็นลูกโฮชิอีกหนึ่งรอบนะครับผมมาเรามาดอทมินกันดีกว่านะครับตัวนี้ต้องบอกเลยนะเป็นต้นกำเนิดของการดอทมินนะครับผม <laughs> นะใครดูช่องของผมดอทมินคืออะไรนะมาจากอาคารเลยนะ ไม่ดึงหรอกในละลายน้ำแข็งไปก่อนโดนนะฮะโอ้โหคุณซันยับครับผมผมไม่กลัวนะครับผมไม่กลัวเลยนะ เรียบร้อยกราฟแตกไปแล้วกราฟปะวะเมื่อกี้นี่คุซันโดนไฟท่วมตาย <laughs> ไหนสู้ไม่ได้ไงคุซันสู้ได้สบายนะครับผม นะกดหัวใจไปแล้วนะใครมานะโซโลอูโซโลเหนื่อยหน่อยโซโลเหนื่อยหน่อยโอเคสวย ระวังนะครับผม โอเคโซโลให้เขาไอ้นี่ไปนะ ให้เขาไม่ต้องเปลี่ยนสีนะครับผม เราอย่าไปใช้ไฟให้เขาเปลี่ยนสีและยัดหน้าไปเรียบร้อยครับผมโซโลแตกโอ้แต่เราดึงตรงไม่ได้ว่ะ คาซาโบก่อนซาโบคนแรงซาโบแตกอีกนะครับผมนี่ cooldown เร็วมาก cooldown เร็วมากนะครับธงนำแล้ววัยรุ่นดึงหน่อยแฉงสู้ๆไว้แฉงดึง นานและโอเค มานี่นะครับเรากันไว้ให้ก่อนดึงไปแฉงโอเคไอ้แฉงไอ้เวนติดน้ำแข็งใสไปแล้วโอ้โหแพ้นะครับผมตอนนี้เสียธงบนไม่เป็นไรนะผมบอกเลยว่าโคตรเก่งนะครับผมนะโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ เอาละครับมา gameplay ที่ 3 กันแล้วนะครับผมจัดให้แบบจุใจเลยทีเดียวนะครับผมหลายคนคงอยากดูนะว่าพี่ตอนเล่นเป็นไงบ้างนะครับผมต้องบอกว่าตัวละครนี้ผมเล่นค่อนข้างถนัดมือมากนะครับผมยิ่ง buff มานี่ยิ่งเก่งเลยนะโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับผมซึ่งอาคาปกติเจอกันเองเนี่ยผมไม่ค่อยแพ้นะผมบอกเลย เรียบร้อยเปิดก่อนได้ปูดเหรอเปิดก่อนได้ปูดโอเคเรายึดก่อนนะฮะเราต้องเน้นธงไว้ซาโบเขาไปดึงเกมไว้ให้นะครับผมโอเคอยากเจอปูจังเลยครับ ถ้าเจอปู่นี่เราไม่กลัวนะฮะเราก็กด skill 2ไปนะครับผม โอเคยึดทมินไปเรียบร้อยนะฮะเราได้ซ้ายขวานะครับผมเดี๋ยวเราจะกันธงโอเคธงบนเหมือนจะเสียนะครับมันมี Stealth Black มานะ โอเคโดนไปก่อนโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยโดนไคโดไปดิน้องอุ้ยล้มว่ะล้มว่ะ โอเคระวังนะครับผมล้มโดนไปโดนไป ดอทมินเรียบร้อยเห็นไหมไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะเจอผมมันไม่ง่ายนะน้องนี่ซิล cooldown แล้วโอ้โดนอะไรวะนะ มีตัวเผือกนะครับผมมีตัวเผือกติดสถานะเฉยโอเคโซโลมันชาร์จนะครับผม เราก็เรียบร้อยนี่เห็นไหมโอ้ตัวผิวมากตัวเล่นผิวมากนะผมชอบนะสายมาดผิวผิวผิวนะโอ้โหเรียบร้อยเก็บหมดนะไม่สนลูกใคร skill 2ผมมาอีกแล้วเห็นไหม cooldown เร็วมากนะครับผม เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปโซนนิดนึงนะเขามีล่องหน2ตัวโซโลจริงเราไม่กลัวแล้วนะครับผมขอแค่ว่าเขาไม่เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเนี่ยผมเขาก็จะไม่สามารถตัดฮาคิเราได้นะครับ เราจะกลัวพวกรุจิอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับผมโอเคตอนนี้ stack เราแน่นเลยนะ โอเคแชงขาวมาทำไรแชงขาวโอเคแชงขาวโดนนะแชงขาวโดนโอเคโคตรแรงดอก 4,000 เรียบร้อยโดนโลกใหม่ด้วยนะแรงมากครับผม เราใส่โลกใหม่โคตรตึงเนี่ย skill 2มาอีกแล้วนะครับคือเร็วมากจริง ผมโคตรชอบเลยนะจริงผมเลือกระหว่าง3ฟี่กับเหรียญนี้นะตอนแรกแต่ผมไปเล่น3ฟี่มามันมีจังหวะ gap นิดหนึ่งฮะ ห้าวขอห้าวนิดนึงน้องขอห้าวนิดนึง นั่นแหละปู่ว่าไง เอาอะไรอะไรโอ้เขาติด boost ป่ะลืมดูเขาติด boost skill ไม่ได้แล้วนะฮะ skill ไม่ได้ดอทมินโอเคสวยอุ้ยโดนปูโอเคเราล้มอยู่นะฮะเราล้มอยู่ขอถอยมาใจเย็นๆเขาจะติด boost เราก็ติดเหมือนกัน เนี่ยครับมี def ทำให้เราไม่ตายนะ ทำให้เราตายยากมากๆเลยนะครับผมโอเควัดใจดิน้องวัดใจดิเล่นกับพี่เอาไม่ตายนี่เขาเรียกว่าตีงูไม่ตายนี่ระวังงูจะแว้งกัดงูจะแว้งกัดไว้หนุ่มตายเองนะเห็นไหมฆ่าผมไม่ได้ก็ตายเองเรียบร้อย <laughs> อาคามันจะสักเท่าไหร่กันเชียววะให้มันรู้ว่าใครโนนหนึ่งไอ้น้อง โดนไปก่อนแชงขาวได้หมดอะจังหวะนี้โซโลแชงขาวได้หมดแชงขาวยิ่งง่ายเลยบอกเลยนะผมสู้ได้นะเนี่ยมันเร็วขึ้นนะ skill มันเร็วขึ้น นะครับมันเลยสามารถสวน skill ใส่แชงได้นะเรียบร้อยแตกนี่โดนไปโอ้ยโอ้ยเขายังไม่เปลี่ยนสีนะเห็นไหมมันมีวิธีรับมืออยู่นะโอ้โหชนะไปนะครับผมยืนทั้งเกมนะโอเคเดี๋ยวไปดู gameplay ต่อไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะต้องบอกเลยว่าคาบัฟมานี่ค่อนข้างถูกใจผมนะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดูโกงขนาดนั้นครับแต่ damage คือเขามาทดแทนคล้ายๆกับกราฟเลยฮะเป็นน้องๆกราฟนะครับผมแล้วแถมมันพลิ้วกว่ากราฟอีกนะ นี่แหละโดนไปก่อนสวยไหมเนี่ย skill 2นะครับผมมันเหมือน skill อมตะนี่แหละนะครับผมทำให้เราแบบไม่โดน damage ไปนะโอเคสวยนี่ไงตั้งเคาน์เตอร์อย่างนี้ก็หล่อสวยเลยน้องเรียบร้อยตายโอ้โหซาโบแตกนะโดนคุซันลัดไป โอเคโอ้โห ถามจริงสเตลแบ็กจะเล่นยังไงก่อนจะเล่นยังไงก่อนเจอพี่ไปล่องหนนะหนีไงเฮ้ยมันดึงธงไม่สนคนยืน <laughs> ดึงธงไม่สนคนยืนก็แตกดีครับโอ้โหตานี้ตึงๆฮะซาโบมาอีกแล้วฮะมา2ตัวครับผม แม่บอกเลยมาเลยไม่กลัวแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ค่อยได้ทำ damage เหรียญนี้มันจะ cooldown ช้านะครับ เราต้องทำ damage ด้วยนะแต่ว่าเราใส่7เทพไว้ก็ประมาณ20กว่าวินะวิกราฟมาวะกราฟมาดอทมินเห็นไหมอันนี้เขาเรียกดอทมินเลยเนี่ย โอเคมาดิไปไหนกราฟหนีทำไมโดนโอ้โห40,000กราฟ <laughs> ติดบูทโคตรแรง มาเลยไปจาบาว่ะเราอยากชนกับจาบาอยู่นะมานี่เรียบร้อยครับผมใครตายไม่รู้บลูกตายนะโอเคเอาเวนแล้วอ๋อบุ๊กมันล้างว่ะบุ๊กมันล้าง <laughs> แม่โดนฐานะพอดีนะครับผมเสียดายจัดเลยนะโอ้แพ้มาตอนนี้เอาจบเร็วไปนิดนึงโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแถมให้เกมแล้วกันนะครับผมอย่าเพิ่งปิดคลิปนะฮะ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เอาละครับ gameplay สุดท้ายจริงๆแล้วนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับผมอันคลิปนี้ต้องบอกเลยนะผมตั้งใจทำมากเพราะว่ามันเป็นตัว main ผมเลยนะครับผมฝั่งเรามี auto click อีกแล้วนะ ไอพวกตีลมนะครับผมมีคนคอมเมนต์มาบอก auto click ดูยังไงใช่ไหมครับผมถ้าเล่นในคอมจะรู้ฮะชื่อนี้ auto click แน่นอน สวยเรียบร้อยยัดหน้าไปก่อนเรียบร้อยครับเก็บ stack ได้นะฮะเราเก็บ stack ง่ายมากนะครับมีทั้ง ATK มีทั้ง def โอเคเรียบร้อยแฉงขาวโอ้โหแฉงขาวโดโคตรแรงบอกเลย ฆ่ามันฆ่ามันพี่อ๋อ skill มันเร็วมากนะ skill มัน cooldown เร็วโอเคยึดชมินไประวังไม่ โอเคคุซัน ถูกใจเลยคุซันโดนไหมไม่ติดไฟท่วมต้องให้เขาติดไฟท่วมก่อนนะฮะ นี่ติดไฟท่วมนะครับผม 100% 100% รู้จักว่าโอ้โหโดนคุซันยับครับผม แป๊บเดียวตาย <laughs> สีก็แพ้นะครับผมโดนอย่างแรงเลยนะ โอเคเนี่ยครับผม cooldown เร็วมากนะ โรเจอร์โรเจอร์เดี๋ยวเราไปคิวหน่อยนะครับโรเจอร์เราพอสู้ได้นะครับหมาแดงไปทีนึงแตกเลยนะครับโรเจอร์ <laughs> โคตรตึงโคตรตึงโอเคเรามี skill 2แล้วนะ ดอทมินโอ้ยนี่มัน auto นี่หว่าโอ้โห skill ไอ้คุซันมันโดน2จังหวะว่ะ ผมดอทมินไม่ได้นะครับผม ดอทมินมันต้องแบบเหมือนจังหวะเดียวอะ <laughs> พลาด แฉงมาดิแฉงมา โอ้โหแต่ไม่เด้งเลือดว่ะ เพราะว่าเรายังโดนตัดเลือดอยู่เนี่ยเราก็ล้างฐานะได้เลยนะครับผมอย่างนี้เราไม่โดนฐานะแล้วคือโกงมากอะไรคุซันเมื่อกี้แกแช่ข้าเหรอโอ้โหล้มเฉยไอเวนเลย แหมโชคดีจังนะโชคดีจังนะไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ให้ลุมก็ได้ให้ลุมก็ได้มาดีโอ้โหแรงจัดติดไฟท่วมตายโอ้โหเด้งเลือดเยอะเด้งเลือดเยอะส่วนแชงยังไงนี่ตีเลยโอเคเรามี skill 2นะฮะเรียบร้อยเอาแชงขาหมูนี่ก็แตกดิโอ้โห เราสู้ได้นะครับเราสู้ได้นะบอกเลยแชงเราไม่กลัวแล้วโอ้ยแต่มันพิ้วว่ะคนนี้มันพิ้วว่ะอ้าวไม่ยอมดิดโลไม่ยอมดิดโลนะฮะ โดนไปก่อนโอ้โหไม่ตายยากจริงๆเว้ยแชงเนี่ย โอเคทักทายทักทายอย่าเก็บเลือดอ้าวได้ดิเก็บเลือดเหรอเก็บเลือดนั่นเป็น bug ของเกมรู้ป่ะมันเป็น bug ของเกมเก็บเสร็จแกตายไงเก็บเสร็จแกไม่รอดไงเก็บเสร็จแกจะแพ้ไงเรียบร้อยเห็นไหมบอกแล้ว bug ของเกม โดนไปก่อนใครเนี่ยยามาโตะเราไม่กลัวอยู่แล้วนะเรามียามาตะไม่ใช่ยามาโตะดีกว่า นะเป็นคุซันคุซันอีกแล้วดิยามาโตะมาซ้อนนะ โอเคดอทมินนะเห็นไหมดอทมินไปฝึกเอานะฮะบอกเลยว่าโกงมากล้มไปดิล้มไปดิ skill 2ผมมาไวอ่ะผมบอกเลย โอเคนายจะกันธงใช่ไหมนายจะกันธงใช่ไหม นายไม่ยึดใช่ไหมนายก็แพ้ดิอย่างเงี้ย ปล่อยมันนะโอ้ยโรเจอร์มาระวังโอ้โหดอกละหมื่นตีธรรมดาดอกละหมื่นเย็ดเคต่อยธรรมดาก็แตกแล้วมั้งไม่ต้อง skill แล้วมั้ง อะไรขาหมูอะไร และก็ยัดไปที50,000โอ้โหแรงโดนล้างด้วยนะไม่เป็นไรครับผมจบไปแต้มหมื่นกว่านี่แหละคือของแท้ครับผมอาคานะครับผมเป็นตัว main หลักของพี่เองนะครับผมเอาโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ถ้าจุใจแล้วอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ